วิธีการปลูกหน่อกล้วยไข่กำแพงเพชรสวนสุชาวดีนะครับ นี่ครับ ตั้งกก ก็เหยียบครับ ในรอบกก อย่าให้มีอากาศ ดูนะครับ ตั้งกบไปรอบนะครับ เหยียบ นี่ครับ ปลูกไปจนสุดนู่น อันนี้เนื้อที่ 1 ไร่ครับ ใช้หน่อประมาณ 340 แล้วแต่ระยะห่างครับ ถ้าห่างกว่านี้ก็จะใช้น้อยกว่านี้ อันนี้เราปลูกที่ 2 เมตรคูณเมตร 70 ระยะต้นจากนี่ จากหลุมนี้ครับ มาหลุมนี้เมตร 70 ครับ ระยะห่างจากร่องแถวจากต้นนี้มาริมนี้ 2 เมตรนะครับ นี่ครับ คนงานเรา น้าเราเอง <laughs> นี่ ใช้ให้คุ้มครับ กินก็เยอะ ใช้ก็ยังเยอะ <laughs> โน่นกันน้านะครับ
โอ้ยหนู
โอเคครับ เดี๋ยวปลูกเสร็จเรามาดูกันอีกทีว่าเป็นแบบไหน ขอตัวปลูกกล้วยก่อนนะครับ